สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงรู้เพื่อรวยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่วงภูมิปัญญาแผ่นดินในช่วงแรกมานะครับคงจะพอทราบเรื่องราวของไม้เสม็ดกันไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ครับเรามีงานวิจัยทดลองนะครับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับจากสถานีวิจัยวนเกษตรตราดอยู่ที่ตำบลท่ากลุ่มอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับงานวิจัยนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไม้เสม็ดซึ่งผมเชื่อว่าถ้าศึกษากันดีๆแล้วก็สามารถทำให้ท่านผู้ชมรวยได้เลยนะครับแล้วมาติดตามกันดีกว่าครับว่าทางสถานีมีงานวิจัยตรงนี้ที่น่าสนใจแบบไหน พร้อมกับผมด้านในเลยครับ ครับและตอนนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาบริเวณภายในโรงเรือนนะครับของสถานีวิจัยวนเกษตรตราดนะครับเพื่อพบกับตัวแทนของสถานีนั่นก็คือพี่สมพัฒน์พลังทรัพย์นะครับพี่สมพัฒน์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังเรียงไม้เสม็ดอยู่ครับ
ครับผมไม้เสม็ดจากที่ไหนครับเนี่ย
เออจากสวนป่าของอปครับ
อืม ครับผมขอทดสอบนะโอ้หนักเหมือนกัน
ฮะ
ครับนี่คือไม้เสม็ดนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งลอกเปลือกไปแล้ว
ครับผม
นะครับผม ก็จะต้องถามพี่สมพัฒน์แล้วครับว่าที่สถานีวิจัยวนเกษตรตราดของเราเนี่ย
ครับผม
มีงานวิจัยตัวหนึ่งซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าของไม้เสม็ด
ฮะครับผม
ครับด้วยการศึกษาวิจัยไม่ทราบทางทางสถานีทำอะไรครับ
ครับผม ครับผมคืองานวิจัยนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของโครงการวิจัยของสถานีวิจัย
ครับ อืม
วนเกษตรตราดนะครับ
ครับผม
เรามีงานวิจัยหลายอย่างด้วยกันนะฮะ
อืมครับ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของงานวิจัยด้านการใช้ประโยชน์ไม้
อืม
จากสวนป่านะฮะ
ครับผม
นะครับเราเริ่มต้นที่ไม้เสม็ดนะครับเพราะว่านอกจากที่เราจะใช้ประโยชน์ไม้เสม็ดโดยการทำเสาเข็มแล้วหรือหรือทำสารสกัดแมลงก็ตาม
อืม ครับผม อืมครับ
ก็มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือเราทำถ่านจากไม้เสม็ดนะครับ
อืมต้องมีเคล็ดลับแน่นอนเลยสำหรับการทำถ่านตัวนี้
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าสามารถเพิ่มมูลค่าได้
ฮะผม
นะครับไม่ทราบวิธีการทำถ่านของที่นี่นี่เป็นเป็นยังไงครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
อ่าเชิญเลยครับผม ครับไม่ทราบตรงนี้เป็นเตาอะไรครับเนี่ย
ก็เรียกว่าเตาอิวาเตะครับครับผม
อ๋อครับผม
ซึ่งเตาตัวนี้เนี่ยโดยออกแบบโดยประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
ลักษณะ อ๋อครับผม
ครับผมซึ่งนอกจากที่เราจะได้ถ่านจากเตานี้แล้วนะครับ
ครับ
ผลพลอยได้นึงคือควันควันไม้
อืม
เอาควันไม้เนี่ยมาทำน้ำส้ม
ครับ
นะซึ่งในต่างประเทศเขาใช้ในการทำเป็นสารดับกลิ่นตัวก็มี
อ๋อแล้วฮะ
นะครับผม ครับ
นอกจากได้ถ่านแล้วก็ยังมี
มีน้ำส้ม
ได้ น้ำส้ม
จากควันไม้นะครับ
จากควันไม้นะครับ
ครับ
เห็นเตาอันนี้ก็เป็นเตาเหมือนกันหรือเปล่าครับ
ฮะนี่ก็เรียกเตาอิฐครับ
อ๋อครับผม
เตาอิฐครับซึ่งเราจะเห็นบ่อยมากในประเทศไทยนะฮะเตาอิฐครับ
ครับผม ครับไม่ทราบขั้นตอนนี้เป็นการทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ฮะเป็นการเรียงฟืนนะฮะเพื่อจะเผาถ่านนะครับ
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ก็เอาไม้
ครับ
นำเข้าไปข้างใน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ต้องถามพี่สมพัฒน์นิดหนึ่งว่าขั้นตอนการเกิดถ่านเนี่ยมันมันมีกี่ขั้นตอนครับยุ่งยากไหมครับ
ก็มีแค่สี่ขั้นตอนฮะ
อ๋อ
นะฮะสี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกคือใช่ครับฮะ
เป็นมาตรฐาน นะฮะ
คือตามหลักการนะคือมีสี่ขั้นตอนฮะขั้นตอนแรกคือเราไล่ความชื้น
ครับ อืม ครับ
นะฮะจากไม้ออกไปก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มเป็นกระบวนการที่จะทำให้เกิดเป็นถ่าน
อืม ครับ
นะครับขั้นตอนที่สามคือการทำให้ถ่านบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ขั้นสุดท้ายคือการทำให้เย็น
ครับผม
นะฮะซึ่งขั้นตอนที่สำคัญคือการทำให้ถ่านบริสุทธิ์นะฮะ
อ๋อครับ
ซึ่งผมคิดว่า โดยทั่วไปเนี่ยเทคนิคตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ควบคุมไม่ดีเนี่ย
ครับ
ถ่านที่เราใช้เนี่ยควันที่ได้จากถ่านเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเป็น
ฮะ
โรคมะเร็งก็ได้
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
หลังจากที่เราเผาไหม้ในขั้นตอนที่เอามาบริโภคกัน เรียกว่าการบริโภคนะครับ
ฮะใช่ ใช่ฮะใช่
ถ้าเกิดควันตรงนั้นขึ้นมาขั้นตอนที่สามนี้ที่เราละเลยไป
ฮะ ใช่ครับคือถ้าเกิดถ่านมีคุณภาพที่ไม่ดีนะฮะ
ก็จะเกิดควันที่ อ๋อฮะ
นะฮะ
ก็จะเกิดเป็นมะเร็งได้
นั้นผมคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะที่เราจะควบคุมถ่านให้มีคุณภาพแล้วก็เป็นเป้าหมายหลักหนึ่งของโครงการวิจัย
ครับผม ครับ อืม
นะครับ
แล้วที่เท่าที่เราทำผ่านไปเนี่ยนะครับ ชุดหนึ่งสองชุดเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ่านที่เราได้มานี่มีคุณภาพเป็นยังไงครับ
จากการทดลองดูนะฮะก็
ครับ
โดยเฉพาะไม้เสม็ดนะฮะ
อืมครับผม
นะฮะก็ให้ความร้อนที่ค่อนข้างดีมากนะฮะแล้วก็ควันก็ไม่ค่อยมี
ครับผม อื
นะฮะแล้วก็ขี้เถ้าน้อย
ม ครับ
นะฮะซึ่งเป็นหลักทั่วไปของการทำถ่านว่าถ่านที่ดีก็ต้องมี
ฮะ
ตะเอ่อปริมาณ
เรียกเรียกว่าอะไรคุณลักษณะที่ดีของถ่าน
ใช่ใช่ฮะต้องมีขี้เถ้าน้อยนะฮะมีเอ่อกำมะถันน้อยนะฮะให้ความร้อนสูงนะฮะ
นะครับ ฮะ ครับ อืม ครับก็เรียกว่าปลอดภัยต่อสุขภาพ
นะครับ อ่าครับ
หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นถ่านสุขภาพนั่นเองนะฮะก็ถืออย่างไม้เสม็ดตัวนี้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ฮะ
นะครับผม
ก็นี่เป็นแค่การเริ่มต้นนะฮะก็คงต้องพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม อีกนิดหนึ่งนะครับผม
ครับ
ครับเห็นตรงนั้นก็มีไม้ที่เป็นถ่านนะครับที่เสร็จแล้ว
ครับผม ครับ
ครับ ไม่ทราบ เอ่อ ด้านนี้หรือเปล่าครับไม้เสม็ดหรือว่าอันนี้
ฮะนี่ฮะใช่คือถ่านจากไม้เสม็ดครับ
อ๋ออันนี้นะครับ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นถ่านจากไม้นนทรีนะฮะ
อ๋อครับผม
เรากำลังศึกษาเปรียบเทียบดูว่าคุณภาพถ่านของไม้
ครับ
ทั้งสองชนิดเป็นอย่างไรนะฮะ
อืม
ก็เบื้องต้นนี่ผมก็ พบว่าไม้จากถ่านจากไม้เสม็ดเนี่ยนะฮะให้ความร้อนที่ดีแล้วก็ขี้เถ้าน้อยนะฮะแต่ก็ยังได้ข้อสรุปต้องรอผลงานวิจัยอีกต่อไป
ครับ อืม ครับผม อืมครับผม
นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญนะฮะในการที่จะ ทำถ่านนะฮะผมคิดว่านอกจากที่เราจะ
ฮะ
ใช้เพื่อหุงต้มอย่างเดียวนะฮะเราอาจจะไปเพิ่มมูลค่าในการใช้เป็นเครื่องประดับ
ครับ อ๋อ
ถูดกินในที่ทำงานในที่พักก็ได้นะฮะผมว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้ได้เนี่ย
ครับ ฮะ
มูลค่าของถ่านเนี่ยจะดีขึ้น
จะเพิ่มขึ้นด้วย
นะเพิ่มขึ้นนะฮะ
นะครับ ที่บ้านผมใช้อย่างนี้ครับ เอาถ่านเนี่ยใส่จานแล้วไว้ในตู้เย็น
อ่าครับใช่
ดูดกลิ่นได้ด้วยนะครับ
ครับผม
นะฮะ อาจจะเป็นเคล็ดลับถ้าคุณแม่บ้านเห็นแบบเออในตู้เย็นมีกลิ่น
ครับ ใช่ครับถ้าเราเป็นการเพิ่มมูลค่า
นะฮะ อืมครับผม
ของถ่านนะฮะ
ครับผม
ครับ
ที่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นอะไรครับเป็นเตา
อันนี้คือเตาดินฮะเตาประเภทหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็
ครับผม
เป็นเตาที่ทำง่ายนะฮะแล้วก็ต้นทุนต่ำนะฮะเหมาะกับชาวบ้านทั่วไปเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ได้
อืม ครับผม ครับ ครับ
นะฮะ
ครับสำหรับอุตสาหกรรมการทำถ่านนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยทางพี่สมภัทรก็มีข้อเสนอแนะไว้อย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ
ครับคือก็อยากจะ ให้ข้อคิดเห็นบางอย่างนะครับว่า
ครับผม
โดยทั่วไปเนี่ยเราจะมองว่าการทำถ่านเนี่ยเป็นการตัดไม้ทำลายป่า
ครับ
นะฮะจริงๆแล้วผมว่ามันคงไม่ถูกต้องนะฮะ
ครับ
เราสามารถใช้ประโยชน์จากไม้จากสวนป่าได้แต่เราในการเราปลูกทดแทนกันไปนะฮะเราทุกไม้ทุกอย่างก็ต้องใช้ประโยชน์นะฮะโดยเฉพาะถ่านเนี่ยผมคิดว่าต่อไปถ้าเกิดว่าเราผลิตถ่านที่มีคุณภาพเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
อาจจะเป็นตัวหนึ่ง ที่ทำให้เพิ่มมูลค่า ของไม้ในสวนป่าขึ้นมาแทนที่จะใช้ประโยชน์จากเนื้อไม้อย่างเดียวนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับผม
แล้วก็เท่าที่ทราบก็คือถ่านเนี่ยนอกจากจะ ถ้าเปรียบเทียบลักษณะของเชื้อเพลิงแล้วดีกว่าเชื้อเพลิงอย่างอื่นด้วยเพราะว่ามันสามารถสร้างทดแทนได้แต่อย่างอื่นใช้แล้ว
ฮะใช่ครับ ใช่ครับ ครับคือประเทศไทยเนี่ยป่าไม้นะฮะก็เป็น
หมดไป ครับ
เป็นแหล่งพลังงาน ทดแทนที่ยั่งยืนที่สุด
ครับ อืมครับผม
นะครับถ้าเราสามารถพัฒนาเทคโนโลยีในการใช้ไม้ในการทำถ่านเนี่ย
ครับผม ครับ
ผมคิดว่า พลังงานตัวอื่นเนี่ย
ใช้แล้วหมดไป
แทบใช้หมดไปใช่ครับผม
นะฮะแต่ป่าไม้นี่ยั่งยืน
ยั่งยืนฮะเราสามารถปลูกทดแทนได้ครับ
นะครับผม ครับผมถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจที่จะเข้ามาศึกษานะครับเรื่องของการออกแบบรูปแบบเตาเผาถ่านก็ดีนะครับหรือว่าลักษณะของถ่านอย่างนี้ก็ดีนะครับสามารถติดต่อกันมาได้นะครับที่สถานีวิจัยวนเกษตรตราดที่ไหนดีครับ
ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ หนึ่ง ฮะ สาม ศูนย์ สี่ แปด ห้า เจ็ด สองครับ
ครับผมก็สำหรับช่วงเวลารู้เพื่อรวยวันนี้หมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิจัยวนเกษตรตราดนะครับแล้วก็พี่สมภัทรคลังทรัพย์เป็นอย่างมากนะครับ
ครับ ครับผม
ที่ให้ข้อมูลในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบเครื่องปรุงรสให้กับผู้ร่วมรายการ
คำถามประจำวันที่ สิบ กันยายนถามว่าไม้กฤษณาสามารถปลูกร่วมได้กับไม้เศรษฐกิจใด คำตอบที่ถูกต้องคือ ยางพารา ผู้ตอบคำถามถูก ห้า ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการติชมรายการนะครับหรือว่าต้องการเอกสารที่เคยออกอากาศไปแล้วในรายการ เขียนจดหมายติดต่อเข้ามาได้ครับที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟเกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้หมดลงแล้วผมและทีมงานเกษตรศาสตร์นําไทยคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ